สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับ พามาชมฮีโน่ครับผม ฮีโน่จิก้าครับคันนี้ รถรอรอรถยังสวยเลยครับตอนนี้ เจ้าของว่าจะปล่อยครับ เจ้าของจะขายครับผม นี่ฮะ ของป๋าสมชาติครับ สมชาติ อยู่ท่าสว่างครับผม คันนี้จะปล่อยครับนะ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่า จะปล่อยเพราะว่าช่วงนี้จอดแล้วครับเนาะรถจอดแล้ว ช่วงหน้าฝนครับ ท่านบอกว่าจะปล่อยครับคันนี้ ก็เลยมาดูครับ เรามาดูเองด้วยเลยครับ ผมแล้วก็มานำเสนอด้วยครับผม นี่มาดูเองว่าจะ เอาไปใช้ในพอใช้หรือเปล่า สภาพพอใช้หรือเปล่าครับเนาะสภาพเป็นยังไงเลยแวะมาดูอันนี้ครับ เนี่ยรถดำหล่อๆนะ รถสวยๆครับ ถือว่า สภาพอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้เพราะว่าน่า คงยังพอใช้ครับน่าจะใช้ได้เนาะ เนี่ย ตัวนี้ครับเครื่อง195ครับเนาะ195ดูสภาพครับผมเนาะ ดูชัดซีครับ ดูด้วยตาเปล่าครับสีก็ยังสวยครับไม่มีผุครับผม คัสซีสวย เนี่ยรถวิ่งงานประจำครับรถวิ่งงานแล้วก็รถที่เขาทำมาวิ่งโดยเฉพาะครับเนาะ ผ่านการวิ่งมาแล้วก็ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพราะว่ารถนี้รถใช้งานอยู่ครับรถที่ใช้งานอยู่แล้ว รถที่ทำงานประจำครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรครับก็คือเติมเชื้อเพลิงเสร็จก็ สามารถที่จะ ทำงานได้เลยครับเนาะ มาดูกระบะครับผมขึ้นได้แล้ว โอ้โหร้อนครับ อากาศโอ้โหนี่ฮะ พื้นยังสวยนะครับกระบะยังสวยครับยังแข็งแรงครับดูดี ยังสวยอยู่เลยครับผมเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้ให้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เห็นครับผมเนี่ยพี่น้อง กระบะยังสวยสภาพยังดีครับ นี่ฮะ คันนี้ เจ้าของจะปล่อยครับ จิก้าครับฮีโน่ ให้ดูโดยรอบก่อนครับเนาะให้ดูภายนอกก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปชมภายในกันเนาะ ดูสภาพเบื้องต้นภายนอกก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ ถูกใจหลายๆท่านหรือเปล่า นะเราก็มานำเสนอขายด้วย แล้วก็ เนาะ จะมาดูเองด้วยครับผมเนาะ เผื่อได้มีโอกาสได้ ซื้อหกล้อดำสักคันสองคันครับเนาะถ้ามีโอกาสเนาะ เอาไปใช้งานเพราะว่าเรามีรถขุดอยู่แล้ว เรายังไม่มีรถดำเองเลยตอนนี้ก็ใช้บริการ เพื่อนๆช่วยกันวิ่งครับ จังหวะที่ทีมงาน ช่วงหน้าแล้งเนาะ อาจจะไม่มีใครวิ่งช่วยครับเพราะว่าหน้าแล้งนี่ ทุกคนมีทีมงานที่ประจำอยู่แล้วครับเนาะแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็ทุกคนหมดงาน ก็ไปช่วยกันอยู่ที่ หน้างานของพวกเราครับ เราต้องหาไว้เผื่อมั่งครับคันสองคัน เพื่อจะกันเหนียวครับเพื่อกันพลาดครับเนาะ มันต้องช่วยกันครับยิ่งช่วงหน้างานใหญ่ๆมันก็ต้องหารถไปวิ่งงานกันเนาะ ที่ว่าใช้10 ล้อมันก็เหมือนกับ เนาะ ซ่อมบำรุงลำบากยากครับ6 ล้อครับคล่องเนื้อคล่องตัวดี เทเข้าที่เข้าทางง่ายเนาะ สะดวกสบาย งาน6 ล้อก็คล่องครับเพราะว่าทุกวันนี้ ที่เทดินก็ต้องวิ่งเข้าในหมู่บ้านครับเนาะและสถานที่คับแคบครับ เป็นน้อยมากครับที่จะมีที่เทโล่งๆให้10 ล้อวิ่งได้ครับก็เลยว่าจะหา6 ล้อสักคัน2 คันครับ หาไว้เผื่อๆครับผมพี่น้องเนาะ ก็เลย ทางพี่เจ้าของรถครับบอกให้มาดูได้เลยคันนี้ปล่อยครับเนาะ คันนี้ ราคาก็ยังสวยไหมครับพี่น้องเนาะ FC ทุกท่าน เข้ามาชมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับว่าพอใช้หรือเปล่าคันนี้ พอเอาไปทำงานหรือเปล่าครับรถแบบนี้เนาะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอะไรมากมายเนาะถ้าเป็นรถดำถ้าเป็นรถ วิ่งล่องรถวิ่งอะไรเราพอทราบอยู่ครับแต่ว่านี่เป็นรถดำเราไม่ค่อยรู้ครับเนาะ6 ล้อคันนี้แต่ผมมองโดยตาเปล่าแล้วก็คือ คัสซีใหญ่มากๆครับเนาะคัสซีใหญ่มากๆเลย เนี่ย ช่วงล่างก็ใหญ่ ทุกอย่างใหญ่หมดแล้วครับเนี่ย ใหญ่สมส่วนและใหญ่ทุกอย่างแล้ว สภาพก็ถือว่าโอเคเนาะ ขออนุญาตเปิดดูก่อน โอ้เปิดได้ครับเดี๋ยวให้ดูด้านในครับเนาะนี่ฮะ ด้านในสวดทรงองค์เอวด้านในครับ สภาพภายในเป็นยังไงครับ โอ้ยังสวยอยู่เลยครับเนี่ย เป็นแคปครับผมเนาะ ด้านหลังนี่นอนได้ด้วยครับเนาะไปหน้างาน ทีมงานคนขับสามารถนอนข้างหลังนี่ได้สบายครับเนาะนอนตรงเรียกว่าแคปครับเนาะนี่ฮะ ข้างในยังสวยเลยครับสภาพ ยังดีเลยนะสะอาดสะอ้านซะด้วยครับข้างใน หัวใหญ่ครับ ถือว่าสวยถือว่าสวยครับ ยังสะอาดสะอ้านครับไม่มี นี่ฮะ น่าจะมีแอร์ครับเนาะทุกวันรถดำไม่มีแอร์นี่ก็ไม่ไหวครับเนาะพี่น้อง ไม่มีใครอยากขับครับเพราะว่าถ้าเราจ้างคนขับแน่นอนอยู่แล้วพวกเราเนาะ นี่ฮะ โอ้ กระบะกว้างมากครับเนาะเอ้ยหัวกว้างมากครับหัวเก๋งกว้างมากครับแล้วก็สะอาดด้วยเนาะ นี่ฮะให้ดูครับทางด้านนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านฝั่งคนขับครับผม โอ้ย ดูสีหัวครับ ข้างใน ยังไม่ผุครับตรงรอยประตูนี่ฮะ ตรงนี้ก็ไม่ผุครับ สีเขียวผมชอบเลยครับผมเป็นคนชอบสีเขียวครับเนาะถูกโฉลกกันดีฮะ ตรงนี้ก็ไม่ผุครับเนี่ยฮะ อ๋อยังใช้ได้หมดครับตรงนี้ ไม่ผุครับ นี่ฮะสจดัมซิ่งครับอีสานใต้ดัมแต่ง ช่อง YouTube หลายๆช่องครับน่าจะมาถ่ายคันนี้ฮะ832471ครับ คันนี้ครับของป๋าสมชาติครับ ฮีโน่ จิก้าครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับเนาะ ของฝั่งคนขับครับเมื่อกี้เราดูฝั่งนู้นแล้วเนาะมาดูฝั่งคนขับมั้งครับ โอ้โหเปิดได้ครับพี่น้องกุญแจมีแต่ไม่รู้ว่าแบตจะสตาร์ทติดหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ให้ดูตรงนี้กันครับว่าผุหรือเปล่าครับ สภาพหัวไม่ผุครับยังดีเลยครับผมยังใช้ได้เลยเพราะว่าเนาะ สภาพยังดีเลยครับ เป็นหัวนอกครับเนี่ยน่าจะเป็นหัวนอกครับ เนี่ย เก่านอกแน่นอนครับอ่ะ ขึ้นไปดูด้านบนครับว่าเป็นยังไงครับผมพี่น้อง โอ้นั่งตำแหน่งคนขับแล้วครับ โอ้ใหญ่ครับผม ถือว่าใหญ่ จะลองสตาร์ทดูครับว่า ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับผมน่าจะแบตอ่อนครับเนาะ แบตน่าจะไม่มีไฟ แต่เราก็ให้ดูด้านในครับสภาพด้านในถือว่ายังสวยงามครับสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะ นี่ฮะ สะอาดมากครับ เกียร์กระปุกไม่มีเกียร์งี้ใส่ง่ายครับเนี่ยดูเกียร์ใส่นิ่มมากเลยครับ สภาพเกียร์สภาพอะไรก็น่าจะนี่โอ้โหคลัตช์ก็อ่อนนิ่มครับผม นี่ฮะ รถยังสวยเลยครับ รถยังใช้ได้เลยเนี่ยดูภายในครับ ยังสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในก็ยังสวยครับพี่น้อง น่าใช้ครับถ้ามีงานนี่ วิ่งทั้งปี ถ้าทีมงานมีงานทั้งปีมีงานขุดทั้งปี แล้วก็มีรถดำของตัวเองก็น่าจะอยู่ได้ครับเนาะพี่น้อง รถได้วิ่งงานตลอดครับหน้าฝนได้วิ่งไม่ได้จอดเนี่ยเพราะว่าเหลือแน่นอนครับเนาะ ช่วงหน้าร้อนช่วง เดือนพฤศจิกาก็น่าจะได้เริ่มทำงานแล้วครับรถดำครับวิ่งดินครับแล้วก็ ถ้ามี งานโครงการอย่างงานชลประทานอย่างเงี้ยงานหลวงอะ วิ่งได้ทั้งปีครับพี่น้องเนาะวิ่งทั้งปีเลย ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงพฤศจิกาแน่นอนครับเนาะถ้าเหมือนอย่างพวกเราครับตอนนี้ขนาดสิงหากันยายังวิ่งงานอยู่เลยครับเนาะยังวิ่งได้ครับมีงานต่อเนื่องครับวิ่งได้เรื่อยๆครับแต่ว่าถึงว่าจะเหลือน้อยครับแต่ก็ยังวิ่งได้ครับเนาะ แต่ถ้าเป็นรถของเราเองยังไง ซะมันก็ เหมือนกับเสมอตัวนะอาจจะไม่ขาดทุนครับแต่ว่าถ้าเป็นรถร่วมเราขาดทุนแน่นอน ขาดทุนเรื่องการจ้าง ขาดทุนเรื่องของค่าจ้างที่จ้างรถมาวิ่งครับเนาะรถร่วมเราครับเนาะ แต่ยังไงก็อยากจะได้ไปเสริมทัพครับผมเนาะ ราคานี่ ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเท่าไหร่เนาะ ตัวที่ท่านก็เปิดมา ยังไม่มั่นใจครับยังไม่กล้าลงคุยลงไปในคลิปครับกลัวมีปัญหาครับผมเนาะ คันนี้ ถ้าความคิดของผมถือว่าสวยครับเนาะ ถือว่าสวยใช้ได้ครับไม่ต้องไปถึงรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วครับ ขอแต่สภาพภายในกว้างขวางครับสภาพอย่างนี้ ด้านในนี่ ห้องเก๋งนี่ใหญ่ครับมีแคปอย่างนี้ครับเพราะว่าลูกน้องอยากขับครับ แล้วมีแอร์เย็นอย่างเงี้ยลูกน้องอยากขับเพราะว่า ขับไปแล้วไม่ต้องกลัว ที่หลับที่นอนนอนสบายครับเนาะ ส่วนมากจะมีนอนหน้างานซะมากกว่าอยู่แล้วครับผม ขับรถดำครับต้องนอนรถส่วนตัวเองเนาะขึ้นไปนอนข้างบน ขึ้นนอนในแคปครับปลอดภัยด้วยครับเนาะ เนี่ย สีเขียวถูกใจครับฮีโน่จิก้าครับ195ครับคันนี้นะ เครื่อง195ครับแต่ว่าแบตมาสตาร์ทไม่ได้ครับเมื่อกี้เลยยังไม่ได้สตาร์ทให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ คันนี้ สวยๆครับของป๋าสมชาติครับ คันนี้จะปล่อยครับเลยมาดูครับผมเนาะ ท่านจะปล่อยเราเลยมาชม ท่านว่าจะปล่อย3คันครับนี่มาเจอคันนี้คันเดียว เจ้าของไม่อยู่ฮะให้เราเปิดประตูเข้ามา ชมได้เลยก็เลยก็เข้ามาด้านใน ถือวิสาสะเขาบอกว่าดูได้เลยเนาะ ดูได้เลยก็ดูครับดูแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะชมด้วยครับว่า สภาพเป็นยังไงให้เพื่อนๆได้คอมเมนต์มาท่านใดที่มีประสบการณ์ด้านการรถดำว่า คันขับรถดำครับนะ สภาพนี้ ควรจะซื้อในราคาเท่าไหร่ครับเนาะควรจะซื้อในราคาเท่าไหร่ราคาประมาณไหนถึงจะไม่หนักมากครับไม่ถูกไม่แพงมากเกินไปครับนี่ฮะ ให้ได้มาชมกันครับเผื่อ FC ที่มีความรู้ความสามารถที่เข้ามาชมพวกเราแล้วก็ เห็นสภาพนี้ท่านว่า ราคาประมาณไหนฮะราคาประมาณไหนครับเนาะ ยางหน้าใช้ได้ยางหลังใช้ได้ครับ ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ เลขชัดซีครับผม เป็นชัดซีใหญ่ครับผมเป็นชัดซีใหญ่เลย ชัดซีใหญ่เท่า10 ล้อเลยครับเนี่ย น่าจะเป็น6 ล้อใหญ่ครับ6 ล้อใหญ่แล้วก็มาตัดทำผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ พอดูส่วนสูงองค์เอวแล้วดูสภาพของคัสซี ดูคัสซีใหญ่จริงๆฮะ ไม่ต้องกลัวเลยครับแบกเต็มๆครับผมเนาะ นะฮะถือว่าใหญ่แล้วสวย สภาพใช้ได้เนาะ อ่ะ ก็ถ้าท่านใดมีความรู้ เรื่องของการซื้อขายรถดำหรือว่าตั้งราคาเนี่ย น่าซื้อราคาประมาณสักเท่าไหร่ครับเนาะมาช่วยกันตั้งดูครับ ว่าจะกล้าซื้อสักเท่าไหร่ดีครับตัวนี้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ราคาเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นรถดำเนาะ ท่านบอกว่าขายเราก็มาดู เผื่อได้ มีโอกาสได้รถดำกับเขามั่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราครับผมเนาะ แฟนเพจ Facebook ของเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะเข้าไปติดตามด้วยครับผม กับแฟนเพจ Facebook เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ